ฮัลโหลฮัลโหล
กราบเรียน ท่านคณะกรรมกร
กรรมการ
ที่นั่งหน้าด้าน
ด้านหน้า
ต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับการแสดงตลกจากโรงเรียนบ้านบึงหอมคณะอีสานบันเทิง ขอเพลงเปิดตัวเพราะๆสักเพลง ออกมาวันนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว
และคุณออกมาทำบ้าอะไร
ออกมาคนเดียวมาตามหาคนที่ห่างไกล
สงสัยออกมาตามหาหมา
ออกมาวันนี้ไม่รู้เลยว่าเธออยู่ไหน
สงสัยในคุณไม่มีใครคบ
หรือว่าเธอไปอยู่กับใครในวันนี้
เขาจับขึ้นรถไปแล้ว โอ้โหมารยาทงาม
ใครปรบมือขอให้ข่าวสวยมวยอึม
โอ้โห
หน้าอกบึ้มสะโพกยายสวยใส
สุดยอด
ให้หัวนมอมชมพูดูชื่นใจ
โอ้โห
เป็นท่านชายคอยได้เมียกระเทย
เฮ้ย
สำหรับท่านคณะกรรมการเสื้อดำที่นั่งอยู่ ผมถูกชะตาทุกท่านเป็นยิ่งนะ
อ๋อ โอ้โห
อยากรู้จักอยากสนิทอยากชิดใกล้
สุดยอด
ผมเคารพทุกท่านด้วยหัวใจ
โอ้โห
อยากจะลงไปกราบไข่ให้ทุกคน
เฮ้ย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
ต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับนักร้องสาวหน้าตาน่ารักน่ารักจิ้มริมจิ้มริม
เฮ้ยจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม
จิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม
ก็เชิญพบกับนักร้องที่ท่านไม่อยากพบ
แล้วจะได้ร้องไหมเนี่ย
ก็เชิญพบกับนักร้องสาวเสียงดีหญิงลีศรีธัญญา
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
เชื่อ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 
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า อันนี้ฟังเด้อยาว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 หลัวยาวยาวหลัวยาวยาวเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อเด้อใช่เด้อ
โอ้โห ได้ใช่เด้อได้ได้ใช่เด้อ ได้ใช่เด้อได้ได้ใช่เด้อ อย่า
สอยสอยสอยพี่น้องฟังสอย
ใครเป็นญาติคุณ
ฮะ
สาวสำหน่อยบุจักเลเกสกะบัดผู้เบามาอายอายฮิฮิ
โอ้โห เฮ้ยนี่มันตัวอะไร
ฮะ
บางคนดูแล้วก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกว่าหมู บางคนเขาก็เรียกว่าหมา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกว่าหมูหรือเรียกว่าหมาเอออุ้ยไปโรงพยาบาลก่อนนะครับเชิญน้องอีทักทายแฟนคลับเลยครับ
ค่ะกราบสวัสดี
เฮ้ยสวัสดี
สวัสดี
อ๋อวันนี้ยิงลีรู้สึกปลื้มปิติ
ปีติ
อ๋อค่ะ วันนี้หญิงลีรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาเยือนเว้ทีตลกอีกครั้ง
โอ แสดงว่าพี่กรณ์นี่ไปเมืองทองธานีมาใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ คนเยอะมาก
ไปเล่นตลก
โอ้โห
ไปขายลูกชิ้นช่วยแม่
เฮ้ย น้องลีศรีธัญญาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ หญิงลีศรีมหาโพธิ์
เฮ้ยน้องเป็นคนที่ไหนครับ
หนูอยู่กทมค่ะ
อย่าบอกนะว่ากลางทงมหาสารคาม
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะกลางธงมัน
แดนเซอร์ล่ะครับ
แดนเซอร์เขาชื่อมิสเตอร์อาลติ
แสดงว่าเขาเป็นเด็กสมาธิสั้น
ไม่ใช่ค่ะดนตรี
โอ้โห
เขาเป็นอย่างนี้ค่ะ
อุ้ยอุ้ย โอ้โห สุดยอดเลยโอ้โห โอ้โหอย่างนี้มันเอวดีชัดๆโอ้โห
ค่ะ
ไปเที่ยวกันไหม
ไปไม่ไม่ไม่
โอ้โห
จะไปก็รีบไป
ไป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 
ไปกับพี่แล้วสบาย
บาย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 
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
ตับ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 
ตับตับ ตับตับ
ตับตับตับ
ผมชอบเลี้ยงหมา
มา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 
ใครๆก็อยากมอง
มอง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 
แต่หมาผมดันท้อง
ท้อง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 
และใครเอามาผม
ผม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 ตับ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 ตั้บ
โอ ย ขนาดหมาผมก็ยังไม่เว้นเลยนี่
ครับ
เออ
ยังไม่พอครับวันนี้
โอ้โห
เรายังมีศิลปินรับเชิญจาก The Voice Thailand
สุดยอด
ก็เชิญพบกับนิวจิม
ลมพัดตึง
โอ้โหอุ้ยเออเออเออ
ตึง ตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลย
โอ้โห เชี่ยเชี่ย
ยังจำคำที่ไพ่เอ่ย
เชี่ย
ว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟน น้ำหมอกย้อยกำไฟ
โอ้โห
เมืองเลยหนาวกระเฉิดทอใดน้องทนได้
เชี่ย โอ้โห
หนาวกายน้องถึงบ่มี
เชี่ยเชี่ย
ผ้าห่มขอได้นอน
เชี่ย โอ้โห
แนบข้างทางน้องก็อยู่เป็น ลมพัดตึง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 พัด
โอ้โห โอ้โหอ่าคุณ
นิวค่ะ
อ๋อ
จิมค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
อยากจะทราบว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยกินอะไรเป็นอาหารครับถึงได้หุ่นดีขนาดนี้
มีพิซซ่า
โอ้โห
โอ้โห
เอ็ม เค สุกี้
สุดยอด
สุดยอด
เอส เอ็น พี
ของดีทั้งนั้น
เพชรดีกรี
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย
อาหารหมาไม่ใช่เหรอครับ
เออ
พวกหนูกินเป็นอาหารเสริมค่ะ
อ๋อ
อ๋อ อะไรนะครับด้านหลังด้านหลังอยากฟังเพลงสากล
โอ้โห
ค่ะ
พูดแล้วจะหาผมคุย
ครับผม
วงของผมนี่จบการศึกษาสูงมาทั้งนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ดูอย่างผมจบปริญญาตรีที่ชิคาโกโอ้โห
โอ้โห
ปริญญาโทที่เมืองเช็กสุดยอดตอนนี้กำลังต่อปริญญาเอกที่ดงโดดวิทยา
สุดยอด
เฮ้ย
ไอ้น้องจะจบที่ไหนมา
หนูจบรัฐศาสตร์ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
อ๋อ หนูจบสังคมศาสตร์ค่ะ
โอ้โห
สุดยอด
หนูจบนิเทศศาสตร์ค่ะ
สุดยอด
ส่วนผมจบจากโรงพยาบาลประสาท
เฮ้ย
งั้นมาฟังกันเลยครับเพลงสากลเพลงแรกเชิญน้องอิงลีช่วยร้องหน่อยครับ
ครับผม เฮ้ย
ร้อง
โอ้มันเป็นมุกครับ
ค่ะดนตรี
เพลงสากลอะไรคุณคุณ
คุ้นๆค่ะ
One day fifty-one ago
โอ้โหเพลงสากลอะไรครับคุ้นมากเลย
about one year you forgot me. On day fifty-one of พรรษา
เชื่อเชื่อ
You promised love me forever.
เชื่อ
จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน
อธิษฐาน
อธิษฐา น จะรักมันพิรม
จะรักมัน เพลงสากลมีจุดธูปจุดเทียนด้วยเลยครับ
ก็ทีนั้นเขาไม่มีธูปมีเทียนนี่คะ
อ๋อและเพลงที่จบไปเนี่ยมีชื่อเพลงว่าอะไรครับ
Black Ribbon in Love
แปลว่า
โบรักชีดำ
โบราสีด พี่คะ
ไม่น่า
หนูก็ร้องเพลงสากลได้นะคะ
ลองได้ด้วยเลยครับ
โอ้โห
ค่ะ
เพลงอะไรครับ
I don't like to sleep alone ค่ะ
และมันแปลว่าอะไรครับ
เขาไม่อยากนอนคนเดียวเพราะมันเหงา
โอ้โห
อ๋อคุณจบสู่
ครับผม
งั้นพี่ช่วยแปลให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
สบายมากเดี๋ยวพี่จะไปให้ท่อนต่อท่อนเลย
โอ้โห
Thank you music I don't like
ก็บอกว่าขอท้องลาย
ฮะ
Sleep alone
ลูเบลเลอร์
เฮ้ย
เขาจ่อหูมาลูเบลเลอร์
อ๋อ
อ๋อเจาะหู
Stay with me.
เขาใส่กางเกงสเตย์วิ่งไปซื้อมามี่
เฮ้ย
น่าจะอร่อยนะครับ
เออ
Don't go.
ก็บอกว่าเขาชอบนิโก
เฮ้ย
ฮะ
ชอบนิโก
Talk with me.
เพราะนิโกชอบทำดี
อ๋อนึกว่าอะไร
I hear the cry.
เขาบอกว่าเขาอยากเลียตูดควาย
Thank you.
คุณเป็นอะไรครับ
ผมอายฝรั่ง
อายฝรั่ง
อายทำไมผมมั่วผมยังไม่อายเลย
เฮ้ย
พวกเราต้องกราบขอโทษขอไม่ท่านด้วย
ครับผม
ค่ะ
สำหรับเพลงที่เราร้องไปนี่อาจจะใหม่เกินไปสำหรับท่าน
ครับ
ค่ะ
ไม่เหมาะกับใบหน้าของท่าน
ครับ
ค่ะ
สำหรับท่านต้อง ลุงเพชร เฮ้ยมันไม่ใช่นี่เนาะ
ครับ
อืม
มันต้องพี่แอลยอดรักสลักจิต
เฮ้ยยอดรักสลักหิน
เฮ้ย เฮ้ย ยอดรักสลักจุด
เฮ้ย ยอดรักสลักใจ
เฮ้ย ถูกแล้วเฮ้ย
ถูกแล้ว
เฮ้ย
พอแล้ว
เออ
ดนตรี โอ้ จะเสกคาถามหาตะบัน ใครไม่ให้รางวัลให้นั่นบวมเป่ง
โอ้โห
หน้าท้องก็ลายพลอยนมแล้วก็ห้อยตรงเต็ง
โอ้โห
ผัวคนนี้เที่ยวเก่งเล่นปอกเด้งก็เสียเจ้ามือเตงเตงเตงตายไฟไหม้ไฟแมงผู้
เต งเตงเตงเต งไฟไหม้หอยแมงภู่
ต่อด้วยพี่เป้าสายันสัญญา
ใครมาได้ยินไม่ว่าขาไม่
โอ้โห อุ้ย
ผมยกมาไกลๆไว้ใช้สไมโครโฟ
สุดยอด โอ้โห
น ทางซ้ายนี่ก็ใครมา ข้างหน้านี่ก็ใครคน
เฮ้ย
ยิ่งร้องก็ยิ่งสับสน
โอ้ย
ใครคนรั่วใครมา
โอ้ยใจจะขาด ไม่ทราบว่าเพลงนี้จบไปไม่ใช่เพลงว่าอะไรครับ
ใครมา
เฮ้ย
เขามีแต่ไก่จ๋า
อ๋อ
เออ
ยังไม่พอครับ
โอ้โหยังมีเก่ากว่านี้อีก
มีเก่ากว่านี้ครับลุงเพชรแหลมเปีย
สุดยอด เฮ้ยเขามีแต่ลุงเพชรแหลมสิง
เออ
งั้นจัดไปเลยครับฝนเดือนหก
โอ้โห
เฮ้ย อ๋อ อันนะ อ๋ออีกรอบ โอ้ย เพลงนี้มันต้องมี sound ประกอบคุณช่วยทำ sound ประกอบให้ได้ไหมครับ
อ๋อ สบายมากครับ
งั้นจัดไปอีกรอบครับฝนเดือนหก
สาวสาว
อ้าว
เฮ้ย อ๋ออีกรอบ
สาวอะไรของคุณคะ
สาวสาว
อันนะ
เออสาวอะไร
สาวสาว้
โอ ยเสียงกบมาเสียงกบทำเป็นไหมใครทำเป็นบ้างทำให้ผมหน่อย
หนูค่ะจะเอากบแบบไหนคะ
โอ้โห
โอ้โห
ได้ทุกกบ
สุด
ได้ทุก
โอ้โห
ยอด
กบเลยล่ะครับ
ค่ะ
ไม่แกล้งนะครับ
ไม่แกล้งค่ะ
โอ้โห
งั้นจัดไปอีกรอบครับฝนเดือนหก
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
กบอะไรวะ
โอ้โห
โอ้โห
อันนะ โอ้ย โอ้ยกบอะไรของคุณเนี่ย
กบใส่ไม้ค่ะ
นั่นไง
พี่คะหนูก็ทำเสียงกบได้นะคะ
โอ้โหสุดยอด
ทำได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไม่แกล้งนะครับ
ไม่ผิดหวังค่ะ
งั้นจัดไปอีกรอบครับฝนเดือนหก
โอ้โห
พี่คะจะกบหนุ่มหรือจะกบแก่ดีคะ
เอากบหนุ่มสิน้องเสียงที่ใจได้ดี
พี่คะจะกบโสดหรือจะกบยังไม่แต่งงานดีคะ
เอากบโสดสิน้องเสียงที่ใจได้กอง
อ๋อ
เออใช่ พี่คะจะกบตัวผู้หรือจะกบตัวเมียดีคะ
อ้าว
เอากบตัวผู้สิน้องเสียงที่ใจได้ดีจะได้กอง
โอ้โห
อ๋อ พี่คะ
โอ้ย เรื่องมากไม่ต้องแล้ว
พี่ครับ
เออ
ผมขอแก้ตัวครับ
มันจะไหวเลยน้อง
สบายมากครับเพราะผมเหมือนกบ
งั้นจัดไปอีกรอบครับฝนเดือนหก
ค่ะ
ครับผม อ้าว
โอ้โห
กบอะไรเนี่ย
โอ้โหมาบ่อยด้วยเว้ยโอ้โห อู้อย่างเขาเดือนแปด
หก
กบมาเยอะกบมาเยอะ
อ๋อ
พี่คะหนูมีความรู้สึกดีๆอยากจะกล่าวกับท่านคณะกรรมการนะคะ
โอ้โหครับเชิญด้านหน้าเลยครับ
โอ้โห
แต่พี่ๆช่วยพูดคำลงท้ายให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
สบายมาก
สบายมาก
อย่างเช่นคำว่าขอขอบคุณก็คุณอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
อ้าว
<coughs> ยังค่ะ
อ๋อยัง
ยังค่ะ
ขอขอบคุณ
คุณ
คุณ
ที่มาชมในวันนี้
น
ขี้อให้ทุกท่าน
ท่าน
มีความสุข
สุข
สุขภาพแข็งแรง
แรง
แรง
อย่าได้เจ็บ
เจ็บ
เจ็บ
เมื่อกี้ดีๆอยู่เลยเนาะ
เออ
อย่าได้จน
ค่ะ
จน ต้องประหยัดครับ
ครับ
ถึงจนก็ไม่มาก
ค่ะ มาก
โอ้โหครับยิ่งต้องประหยัด
ถึงมากก็ไม่
ครับผม
ค่ะ
นาน
นาน
โอ้โหยิ่งต้องประหยัดครับตัวนี้เนี่ย
โรคภัยไม่มี
ค่ะ มี
ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลย
ครับผม
โอ้โห
เอาละครับสำหรับการแสดงตลกในวันนี้ว่าจะอะไรที่ไม่สุภาพที่ไม่เหมาะสมพวกเราต้องกราบขอโทษขออภัยท่านด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นิสัยของพวกเราเลย
ค่ะ
แต่มันเป็น
กรรมพันธุ์เฮ้ย
เรามาผ่าน
สำหรับการแสดงตลกก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ เออ
เฮ้ เลิก
อ้าว
ปรบมือให้โรงเรียนบ้านบึงหอม